โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
หาแฟนหนึ่งวัน เดี๋ยวเจอเลย ยาฮู
โอ้โห
เสียงแปลกๆ
พี่ ยุงมาแล้ว
สวัสดี
พี่
สวัสดีครับเกล
ป้าสวัสดีน้ำทุกท
สวัสดีครับเกลหลาน
ยุง
ทนอีกแล้วมาทีไรทุกทนทุกที
ยุง
ต้องทุกข์ต้องทน
ยุง
ยุงน่าจะไม่อยู่
มียุงอีก
เกล
มียุงอีกโอ้ย หลานมาทีไรต้องเอาความทุกข์ทนมาลงที่สภาตลอดเลยใช่ไหม
ถ้าแบบไม้หมายถึงทุกทนอ่ะ
ก็นี่ไงทุกข์ทน
เกล
น้ำป้าแล้ว
สวัสดีหลาน
น้าน่าจะ
ลุงเขาบอกเขาเหนื่อยอ่ะเขาบอกเขาตัดโพอยู่นะเขาบอกว่าถ้าเขาแก่อ่ะแบบว่าหลานจะเลี้ยงเขาหรือเปล่า
ยุงน่าจะไม่อยู่นะ
หนูเลี้ยงหนูเลี้ยง
ไม่รู้อ่ะ
ใช่
ลุงแดงนะ
จริงดิ
แต่
จริง
ไม่
งั้นเอามาเลยสเต็กสิบจาน
แต่ก่อนจะเลี้ยงอ่ะ
เลี้ยงป้า
เอาโอเค
ก็บอกไป
โอเคมันพูดอย่าง
แต่หนูจะเอามรดกทั้งหมดที่ลุงให้หนูอะมาเลี้ยงลุงใช่ไหม
นี้ ไอเกลมึงพูดแรงมากนะพูดตรงไปนะไอ้หลาน
ก็จะบ้าขอ
ไอหลานเวน
ยุง ยุงหนูคิดถึงลุงแต่แล้วเมื่อวานหนูไม่ได้เจอลุงอ่ะ
ยุงกัดเหรอ
มาหนูคิดถึงลุงที่สุดเลยนะ
ประเด็นคือจะมีเสียงแทรกมาแบบจากไกลๆอ่ะ
จุบ้าจุบ้าจุบ้า มีหนุ่มแนะนำหนูซันทนไหมอ่ะ
ป้า
โอ้โหที่มีอยู่มันยังไม่พออีกเหรอลูก
ไม่ใช่พอดีหนูด่ามีแฟนอ่ะ
ฮะ
หนู
มีแฟน
หนูด่ามีแฟนแบบเป็นแฟนหนึ่งวันเลยเนี่ย แฟนเดย์อะนะ
แอนเดย์
ใช่หนูอยากมีแฟนเดย์อะ
เหลือเชื่อว่ะ
พี่หมอไง
ไม่เอาอ่ะ
เดน่าจะเด
อ่าทำไมอ่ะ
ไม่ได้ต้องเป็นแฟนเดย์ไม่ได้ ถ้าแบบ ไม่เอาอะ
เกียวแม่ง
แฟนเดย์เหรอ
มันต้องเป็น
ไปหาที่ตกปลาลูก
แฟนวัน เดียว
เออหาที่ไปกับพี่
อ่ะเดี๋ยวป้า
เบได้นะน่าจะอยู่กับพี่
เดี๋ยวป้าประกาศให้เอาไหม
ไอเกลมึงระวัง
ป้าประกาศให้เอาปะ
เขาจะเราเหรอ ประกาศ
เอาไหม
ว่าอะไรอ่ะ
พูดถึงพูดถึงไอไอ
ป้าประกาศให้ว่า หาแฟนเดย์ให้หลานหนึ่งวันโทรอะไรเงี้ย
ไอเกล
ได้ปะ
เกล
แล้ว
แต่แต่ไม่บอกชื่อหนู
อะ
เกล
ไม่ก็ไม่ต้องบอกชื่อหนูไง หลานป้าไม่ได้มีหนูคนเดียวนี่ถูกไหมโอเค
ไอเกลมึงระวังเหมือนไอเหมือนไอเบคอนอ่ะ ไปต้อเขามั่วจนเขาจำได้อ่ะ
ไม่หนูไม่ได้โต๊ะหนูบอกแล้วแฟนเดย์แล้วหนูก็บอกเขาทำข้อตกลงกันเลย ว่าเราต้อง
มีข้อตกลงด้วย
เป็นแฟนกันแค่วันเดียวเท่านั้นหลังจากวันหนึ่งก็ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วเขาต้องยอมรับให้ได้
ยังไม่ล้มเลิกยังไม่ล้มเลิก
อาฮา ยุง หวัดดีนะ หนูคิดถึงยุงอ่ะ
เกล ลุงให้เขาไอ้นี่ให้อยู่นะ
ฮะ โอเคนะ
ลุงให้เขาเขาตามให้อยู่
ขอบคุณน้ำยุงยาฮู
นะไอไอ
ขอบคุณนะ
ไอเฟส tier B นะจะให้ให้
ลูกค้ามึงเจอ
tier B
เดี๋ยวค่อย
เลย
ทั้งหมด
คิดได้ไหมคือขอไม่ไม่เอาเรื่องงานสัก
หึ
อ๋อ
วันหนึ่ง
กูมีสังกัดแล้ว
พักก่อนโอเคได้ครับได้
เป็นไง
นี่มีซ้อมไหม
ลูกค้ามึงเจอกูแน่
ไม่มีหลานจะหาแฟนเดย์เนี่ยแฟนเดย์หนึ่งวันพี่
ฮะ หนูจะหาแฟนเดียว เป็นแฟนกันหนึ่งวันก็คือก็ทำทุกอย่างเหมือนแฟนกันเลยแต่ว่าแค่วันเดียวเท่านั้น
เอวานะขอพักสมองหนึ่งวันวันนี้ยังไม่ให้คำตอบ
อ๋อโอเค
ขอพักสมองก่อน
ยุงหาหน่อยดินะ
หาไม่ได้วันนี้ลุงพักเออออโรล่าดูแลเกลด้วย
อุ้ย
ฮะ
มึงวันนี้มึงดูหลานกูไปพักละไอเกลเจอกัน
ฮี ยาฮู
มีค่าจ้างไหมมีค่าจ้างให้แฟนเดย์ไหม
ไม่มีอ่ะ
พี่พี่เอาค่าจ้างให้หน่อยไม่งั้นมันไม่มีใครมาเลยมันไม่มีใครอยากเป็นแฟนเดย์นี่
หนูว่าแค่เขาได้คบกับหนูเขาก็วิเศษกว่าอะไรแล้ว
มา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 นี่
เออ อ่ามีค่าจ้างด้วยนี่นี่นี่ค่าจ้างแฟนเดย์เนี่ยถ้าเรามีเงินน่ะผู้ชายมาแน่นอนหลาน มีเงิน
โอ้ยลุงให้นิดหน่อยก็พอ
เงินมี เงินมีงานมา เลขเจ็ด เจ็ดอะไรวะเจ็ดสี่เก้าพี่
โหเป็น ให้มาเป็นแฟนแล้วยังจะนับตาเดียว
เอาบางทีบางคนเขาก็ต้องทำงานไงเขาก็จะแบบเออเราก็ต้องทดแทนเวลาที่เขาเสียไปนึกออกปะ
ไปเอาให้หมดนะ ไปเกลอยู่กับป้านะวันนี้ลุงขอพักก่อน
ไปไปลูก
มีซีรีส์รออยู่นะซีรีส์เรื่องอะไร
ไปหลานไปหาผู้ชายกัน
เฮ้อแล้วมีคนติดต่อมายังอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะลุงให้อยู่แล้ว
ต้องบอกมิเกลหรือเปล่า ลุงให้มาสองแสน
ฮ่า บ้าบอทอเตะดูนั้นหนูไม่เอาแฟนเดย์แล้วหนูไม่เป็นแล้วแฟนเดย์งั้นหนูเอาไปจ่ายเองดีกว่า
<laughs> ไม่ได้
มันเยอะเกิน
ไม่เราก็ไม่ต้องใช้หมดไงแต่เราก็เออให้ไปก่อนแล้วที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาคืนลุงโอเคไหมช่วงนี้ลุงเครียด
โห ลุงเป็นไรอ่ะ
เออ ลุงเจองานหนักหลายวันนะลูก
อืมเอาไปเจียวแม่ง
ปกติที่ไหนที่ไหนผู้ชายงานดีๆอะที่ตกปลาอย่างงี้ปะ
หนู หนูไม่รู้แล้วไม่มีแล้วไม่มีใครติดต่อมาเลยเหรอนะ
โนโนโนอย่า ไม่มีเลยต้องบอกว่าหลานชื่อมิเกลอย่างนี้หรือเปล่าเขาถึงจะติดต่อมาก็ไม่ได้เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอา
เดี๋ยวหนุ่มๆหนูรู้
เดี๋ยวถ้าคุณหมอเห็นแล้วคนที่หนูคุยเห็นเขาจะทำนายเหรอถูกไหม
เอ้ยใช่ใช่เออ ถูกถูก เวลาเราเป็นบังเราต้องเป็นให้สุดถูกไหมลูก
มา
อืมมีมีสเปคไหมมีสเปคไหมอยากได้แบบไหนประมาณไหนเป็นแบบหน่วยงานหรือ
แต่แต่ถ้าหนุ่ม หนุ่มแบบแบบซาวดีๆนะ
boxing เหรออ๋อสาวดีๆแบบสวัสดีค่ะสุดสวยครับเธออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะ
อืม หนุ่มสาวดีๆเหรอ อืม
รอไม่รออีกเรื่อง
ต้องแก๊งใหม่ๆอะเนาะ แก๊งใหม่ๆนี่ซาวดีเยอะเลยนะหลานป้าไปได้ยินมา
อืม
เราต้องเลือกจากเสียงก่อนละกันเดี๋ยวเราหาจากเสียงก่อนแบบสวัสดีครับชื่ออะไรครับถ้าสาวดีแล้วก็แบบพุ่งตรงเลยว่าเออแบบ จ้างมาเป็นแฟนเดย์วันหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องฟาร์มแล้วเอาตังค์ไปเลย
สาม
เนี่ยเราเป็นหลานลุงเราเป็นหลานคนรวยเราต้องใช้เงินแก้ปัญหา ลงตึบ
นั่นไงหนุ่ม
วิ นี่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 
ฮัลโหล
อุ้ยเขาอยู่กับแฟนเขาหรือเปล่า สวัสดีครับพ่อหนุ่ม
พี่ชาย
ฮัลโหล ฮัลโหลสุดหล่อ เขาอยู่ปะนี่
พี่ชายนะ
ฮัลโหล โน่นโน่นโน่นคนที่เต้นอยู่บนรถลูกนี่นี่นี่
พี่
สวัสดีครับสุดหล่อ
พี่ชาย
เหรอ ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินหนูหรือเปล่า อะไรนั่นไม่มีใครดูสักคนหนึ่ง
เกลครับหนูครับ
เออทำไมเหมือวะฮัลโหลอยู่หรือเปล่าครับ
หนูอย่ามาเล่นอะไรตรงนี้ครับมามีจะทำงานลูก
นม อันยอง อาเซล อ้ายไม่มีใครอยู่เลยอ่ะอุ้ย มีใครอีก หนุ่มอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยคนในทวิต
อุ้ย คนที่ชื่ออาร์มคนที่ชื่ออาร์มอยู่ไหนอะเขาอยู่ไหนอะลูกดูซิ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 
<laughs> ไม่รู้ เห็นแต่ท้องฟ้า
โอ้โห อืมอืม
นั่นไงซ้ายมือมีหนุ่มอยู่สองคน ข้างหลัง
ไหนลูกเออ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 อันนั้นอันนั้นเขาอยู่อันนั้นเขาอยู่ อุ๊ย
ไม่ได้ไม่ได้
เขาอยู่กับแฟนหรือเปล่า
ไม่ได้
เขาอยู่กับแฟนเขาอยู่กับแฟนเขาอยู่กับแฟน
จุบ้านเราเอาคนไม่มีแฟนนะ
รู้แล้วรู้แล้วอุ้ยนี่ไง
นี่ไง เอ๊ะ
อุ้ย
สวัสดีนะพี่พี่
โอ้โหเอาเสียงปกติได้ไหม
สวัสดีครับว่าไง
ชื่ออะไรกันบ้างครับนี่
ชื่อเลสครับ
ชื่อเลสอีกคนอ่ะ
ได้ได้
อีกคนชื่อลูกหมูครับ
ไหนอีกคนพูดหน่อย
อ๋อไอ้ลูกหมู อ๋อเลสกับลูกหมูอ๋อไอ้ลูกไอ้ลูกหมูไม่ต้องเอาลูกนี่นี่
ดูแกงอะไรอยู่
นี่นี่เอาคนชื่อเลสลูกหมูไม่ต้องเอาลูกหมูเสียงไม่ผ่านป้ารู้จักมัน หนูโอเคไหมคนนี้
ไม่ต้องถามพี่เขาว่าว่างหรือเปล่า แล้วก็
เราว่างไหมต้องต้องไปแบบว่าทำงงทำงานอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าว่าครับยังไม่ได้ทำอะไร
แล้วว่างถึงกี่โมง
เขาว่างเรื่อยๆนะทำไมไม่ไปทำงาน
อันนี้ดีกว่าพี่พี่มีแฟนยัง
เออเออถามว่ามีแฟนยัง
ไม่มีครับ
ไม่มี
เอาง่ายๆเข้าประเด็นเลย จ้างมาเป็นแฟนเดย์ให้หลานวันหนึ่งเอาไหม ห้าหมื่น
ฮะ
เป็นแฟนเดย์ให้หนูเป็นแฟนให้หนูวัน
เป็นแฟนเดย์แฟนเดย์
อ๋อ
หนึ่ง
เออ ถ้าจบงานก็คือจบกัน
อ๋อ
ความสัมพันธ์ตัดจะจบแบบประมาณว่าก็แค่เนี่ยแค่วันนี้วันเดียว เอาไหม
อืม
แฟนแฟนเดย์แฟนเดย์แบบทำทุกอย่างเหมือนเป็นแฟนกันอะ
อืม
ห้าหมื่นเลยนะ
ใช่สนใจหรือเปล่า
แล้วแล้วแฟนเขาต้องทำอะไรบ้างครับ
เอาเวลาเรามีแฟนเราทำไงอ่ะ
พี่ไม่เคยมีแฟนเหรอ
ไม่รู้ครับไม่เคยมีแฟนเลย
อุ๊ย ก็ต้องดูแลกันแบบแฟนอยู่ด้วยกันแบบแฟนอุ้มไปไหนมาไหนด้วยพูดพูดสรรพนามที่แบบครับ
ถูก ดูแลกัน
เออดูแลกันพูดหวานหวานใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไหนลองลองลองประเดิมดิ เธอกินข้าวหรือยังวันนี้เป็นยังไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอาแบบเสียงหวานๆนะเวลาเรางุ้งงิ้งกับใครอ่ะ
แล้วนะ
เขาเขินด้วยอ่ะ
เริ่มมีใจแล้วล่ะเร็วๆได้ได้ได้คนดีได้ได้ได้อะลอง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 
ก็ได้อยู่นะด้า
เอ่อให้พูดอะไรนะให้พูดอะไรบ้าง
โอ้ยไม่รู้งานเลยอ่ะเวลาเรามันต้องมาจากความรู้สึกในใจดิแบบว่าเออแบบเวลาเรามีแฟนหรือว่ามีคน
สมมุติเราเป็นแฟนกัน
เออเออเราจะพูดไง วันนี้เป็นไงบ้างกินข้าวหรือยัง
เป็นไงบ้างครับเธอวันเนี้ยเหนื่อยไหม
เหนื่อยหรือเปล่า หลานกูตัวบิดไปเลยเดี๋ยวกรีดกรีดอยู่ภายในกรีดอยู่ภายในไปเลยเหมือนร้านคำโอเคไหมโอเคไหมเลสผ่านผ่านไหม
โอ้ my god
เป็นไรครับเธอ
คิดถึงเขาหรือเปล่า
ครับเธอ
เหนื่อยไหมครับ
คิดถึงเขาไหมไหนไหมคิดถึงเขาไหมไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
เดี๋ยวหนูขอทำใจก่อน
โอ๊ย แป๊บนึงกูจะตาย เฮีย
แปลว่าพี่รับงานนี้ใช่ไหม
อ่าทำใจได้ รับไหมรับไหมถ้าไม่รับไปหาคนอื่นนะหาคนอื่นนะ
เอ่อ ได้ครับเราเราก็ได้เราก็ได้
เอ้ยรับจริงอ่ะทำหน้าที่ให้เต็มที่นะจบงานแล้วค่อยมาเอาเงิน
ได้ได้ครับได้
โอเค ไหนไหนลองอ่ะ
พี่มีรถหรือเปล่า
เออลองตั้งแต่ตอนนี้เลย
มีครับ
นี่ครับหนู
มีตัง
เธออยากไปไหน
เรียกหนู
ไหม
เหรอ
ดีกว่า
อ่ะ
หืม
หนูหนูเรียกหนูดีกว่า
อะไรนะหนูว่าไงนะ
มีตังไหมนะ
มีครับ
อันนี้พี่มีแก๊งหรือเปล่าอ่ะ
มีครับ
แก๊งอะไรนะ
วินเฟลครับ ไม่วินฟอร์ครับ
ฮะ
ขึ้นขึ้นอ่ะวินฟอร์
อินฟอร์
ใช่
ใครเป็นหัวหน้าแก๊งอ่ะ
อ่าเมอร์ลินครับ
ยาฮู แล้วมาดอนพี่อยู่อย่ามาแดมเหรอ
ใช่ครับรู้ได้ไงอ่ะ
ตอนพี่ใส่เสื้อดู
อ๋อ ใช่ใช่ครับเคยอยู่
พูดแบบว่าใช่ค่ะหนูอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะหนู
ใช่ค่ะ
ถ้าหนูมีแกงหรือเปล่า
หนูมี พี่ดูเสื้อหนูสิ
อืม กระเป๋าหนูบังอยู่ อ๋อ บีจีเหรอ
น้ำเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม
แป๊บนึงเดี๋ยวโอนให้
วิ่งไปเขินอยู่
โทรศัพท์ว่าจะหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
แบบว่าต้องพูดแบบว่ามีเชิงนิดนึงว่าไงคะหนูอะไรอย่างนี
ยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์ว่าจะหาย
้ เห็นไหมคะ
โอเค
ขอให้
อย่าว่าว่าแกเคยฉันเขินแม่งฉันยังไม่เคยแบบ
ก็ดูก่อนนะว่าผมจะปิดหรือเขาจะปิด
โอ๊ย โอ๊ย แม่ง เล่นโลเกลไหมไม่เคยมีแฟนเลย
อืม
ด้า
ครับ
โอนตังให้น้องแป๊บ
แต่เดี๋ยวสี่ชั่วโมงก็เล่นในดอปดิ อ๋อ โอเค
แต่เราไม่มีแฟนแน่นะไม่อยากให้บ้านแตกเด้อ
อ๋อ ไม่มีครับ
ฉันเขินวะ
ไม่หลานผ่านไหมโอเคหรือเปล่าคนเนี้ย
โอเคนะ หนูโอเค
โอเค <laughs> โอเคก็ไปเลย
จุ๊บฟัน
ไม่เขินเหรอเขินอยู่เหรอหรือว่าไง
คนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
อ้าวแฟนเขามาแล้ว
อ๋อ
คนอื่นไปไหนหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่มีแฟนเขาไม่มีแฟนป้าถามมาแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันแต่อิง
โอเคนะ
อิงออกประเทศไปแล้ว
อ้าวไปไหนอ่ะ แล้วพี่เมย์อ่ะ
ไม่ชัวร์พี่พี่เมย์อยู่กับสาว
เคเคตัดเลย ไทม์คิริว
ฮะ
ทางคิริว คิริวน่าจะไปทำงานอยู่มั้งส่วนทามก็ไปตกปลา
เจอค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย ฉันจะเขินฉันเขินอะ เอาใหม่เดี๋ยวทำตัวปกติ เราห้ามรู้สึกกับเขาเว้ยเราเป็นแฟนเขาแค่วันเดียวเองมึงเข้าใจเปล่าเกล มึงเป็นแฟนเขาวันเดียวเว้ย
สิไปทำตัวให้เป็นแฟนกันไป
โอ้
ไปทำตัวให้เป็นแฟนกันไป
น้ำ อ้า
<laughs>
ไม่ครับเธอ
จะไปไหนหรือเปล่า
อืม หนูอยากไปไหน
เออ
หนูอยากไปไหนหรือเปล่า
ไปตรงตื่นกัน
เกล เออหนูจะเขินไม่ได้แฟนเดย์นะลูกไปเร็วใช้เวลาให้คุ้ม
ไปไหนดี
น้ำ
อยากไปไหนครับหนู
ไปไหนก็ได้พี่พาหนูไปหน่อย
โอเคครับนะ
เดี๋ยวถ้าเสร็จงานโทรหาป้านะโอเคเปล่า
ได้เลยนะ
โอเค
อ้า
ห้ามเขิน ห้ามเขินจ้าจ๋า ห้ามเขิน